ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย เราใช้เวลาตรงนี้สัก1 หรือ 2 นาทีนะจ๊ะ ผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีจ้ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วก็ผ่อนคลาย ทั้งร่างกายและจิตใจ ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความทุกข์ ในทุกสิ่งนะ ไม่ให้ใจเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ เรื่องภารกิจการงาน เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียว แต่หลับตา นิ่ง สบายสบาย หยุดหลับตรงนี้ ได้นะ ใจจะได้ นิ่งอย่างง่ายๆ จะได้หยุดนิ่งอย่างง่ายๆ เพราะว่าพอเราผ่อนคลาย ทำใจสบาย ใจใสใส ใจเย็นเย็น เวลาเราน้อมใจกลับเข้ามาสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ มันจะลงไปได้อย่างง่ายๆมันจะโล่งๆว่างๆกว้างๆใจก็จะนิ่งๆลงไป ตรงกลางท้องตรงนั้นนะจ๊ะ ที่เรามั่นใจว่าเป็นฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ ตอนนี้เราก็นึกน้อมถึงพระเดชพระหลวงปู่ พระผู้ปราบมารไว้ที่กลางกายนะจ๊ะ เป็นหลวงปู่องค์ทองคำ ที่เราเห็นจนคุ้นตา นึกไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ตามความรู้สึกว่า มีท่านอยู่กลางกาย หรืออาราธนาท่านสิงสถิตอยู่กลางกายของเรา ให้ท่านกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆสะอาดบริสุทธิ์ ทั้งธาตุดินน้ำลมไฟดินแดนอากาศ ทั้งทำทั้งเห็นทั้งจำทั้งคิดทั้งรู้ สะอาด อาราธนาท่านอยู่ในกลางกาย ชัดได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น ไปก่อน อย่างสบายๆอย่าลุ้นอย่าเร่ง อย่าเพ่งอย่าจ้อง อย่าไปเค้นภาพ อย่าไปเน้นให้ชัดเจน ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เราจะต้องนึกถึงท่านอย่างสบายสบาย ผ่อนคลาย ใจใสใส ใจเย็นเย็น เดี๋ยวเราจะเห็นท่านชัดขึ้นมาเอง เมื่อใจของเราค่อยๆเริ่มละเอียดอ่อน เริ่มบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้น เริ่มตั้งมั่นเพิ่มขึ้น ก็จะค่อยๆเห็นท่านชัดขึ้น ชัดขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งเหมือน เราเห็นหลวงปู่องค์ทองคำ สุข สว่างอยู่กลางกาย แล้วก็นิ่งอย่างดี ให้ดูเฉยๆนิ่งๆนุ่มๆอย่างสบายๆท่านก็จะค่อยๆชัดเพิ่มขึ้น ตั้งแต่น้อยก็ลืมตาเห็นจนกระทั่ง ถ้าก็เราลืมตาเห็น ทั้งภายนอกนี้นะจ๊ะ ก็ให้นิ่งอย่างเดียวอย่างเดิม ดูอย่างสบายๆใจของเราก็ยิ่งนิ่งนุ่มเบาสบาย ท่านก็จะยิ่งชัดขึ้นชัดขึ้น แจ่มกระจ่างกลางกาย ยิ่งก็เลยลืมตาเห็นทีเดียว ยิ่งกว่าตั้งแต่เท่านั้น2 เท่า 10 เท่า ไปเรื่อยๆเลย ชัดยิ่งก็ลืมตาเห็นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใจก็จะยิ่งใสใส สุด เดี๋ยวท่านก็จะปฏิหารกายขยายใหญ่ขึ้นบ้าง ย่อเล็กลงมา ใส เป็นแก้ว เราก็ยังคง หยุดนิ่งดูเฉยๆอย่างสบายๆดูไปเรื่อยๆอย่างนี้นะจ๊ะ ฝึกให้คุ้นให้คล่องมีกำลัง ท่านจะใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงก็ตาม จะใสขึ้น สว่างขึ้น เราก็ยังคงนิ่งเฉยๆฝึกดูตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะ ให้เป็นไปอย่าง ธรรมดาธรรมดา เป็นธรรมชาติเรามอง วัตถุภายนอก ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆใจของเราก็จะนิ่งนุ่ม โปร่งโล่งเบาสบาย แล้วท่านนำเราเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ตามท่านไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆขยาย แล้วก็ นำเราเข้ากลางเข้าไปเรื่อยๆเราก็ยังคงนิ่งเฉยๆต้องทำอย่างนี้นะจ๊ะ จึงจะถูกหลักวิชา ถ้าใจฟุ้งเผลอไปคิดเรื่องอื่น เราก็ภาวนาสัมมาอรหังควบคู่ไปด้วย ถ้าไม่ฟุ้ง เราก็ไม่ต้องภาวนา หรืออยากจะภาวนาก็ไม่เป็นไร ให้นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆอย่างสบายๆ ทำอย่างนี้นะจ๊ะ นิ่งไปเรื่อยๆสบายๆเดี๋ยวท่านก็จะกลั่นจิตกลั่นใจ ของเราให้สะอาดบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ในกายวาจาใจของเราใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ รู้สึกก็หยุดใจนิ่ง อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะจ๊ะ นุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ